สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อย อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่สามนะ โอ้โห พี่น้อง แก้ว สวยๆ มีแก้วอันไหนที่ใส่เบียร์แล้วไม่หมดสักสักแก้วไหมเนี่ย <laughs> ก็ว่าไป มีแต่ของสวยๆ งามๆ อ๋อ นี่ อันนี้ที่ยายอยากได้พี่น้อง ผ้ากันเปื้อนที่มันกันน้ำ ยายจะเอาสีไหน สีไหนก็ได้ ที่มันอยู่ด้านนอกนะ อย่างนี้ก็ได้ โอเค เวลาล้างถ้วยตอนเช้าอะ ล้างถ้วยล้างชาม อ่างน้ำมันตื้น พออ่างน้ำมันตื้นแล้วก็ มันก็จะ หมา หมาแมวเป็นตัวผู้ ดู ผู้ชายนะยะ แต่ถ้าใส่เสียงดังให้มันก็รำคาญมันอีก อย่างนี้ดีกว่า หมา โอ้ แมวตัวผู้ เออ กับสิ่งนี้ กับสิ่งนี้ที่เราอยากมาซื้อพี่น้อง จะซื้อหลายทีแล้วแต่ไม่ได้มาทีไรก็ไม่ซื้อไม่ซื้อ มาทีนี้จัดซะหน่อย เนี่ย แต่ของนี้มันจะ อันนี้อันเท่าไหร่ ยี่สิบสาม อันนี้มันจะทนไหม ลอง ไม่ลองไม่รู้ แต่มันได้เยอะดี แต่มันก็สู้ไอ้ตรงเทปอย่างนี้ไม่ได้อะพี่น้อง ไม่ลองไม่รู้ แต่ที่ชัวร์ที่สุดก็คือตัวนี้แหละ นะ แต่ถ้าเป็นตัวใสๆอย่างเงี้ย มันติด ติดทน ติดแน่น และอย่างนี้ และอย่างนี้ด้วย อันนี้มัน อันนี้มันไม่ใช่กระติกน้ำใช่ไหมเพื่อนๆ อ๋อ มันก็กระติกน้ำนั่นแหละ เราเอาไปใส่เครื่องครัวได้ไหม คือใส่ชูรสรสดี มันมีจุกตรงนี้ ใส่เกลือใส่ชูรสรสดีเนาะ มันก็ดูสนิทดีนี่เห็นไหม ใส่ชูรสน้ำตาลอะไร กระจ๊อกกระแจ๊ก แต่ว่าราคามันสูงอยู่ อันเล็กๆ ห้าสิบกว่าบาทแล้วอะ คล้ายๆว่าเปิด เปิดตัวเนี้ย เปิดตัวนี้ขึ้นใช่ไหม นี่พี่น้อง เปิดตัวนี้ขึ้นเลย มันก็จะมีตัวนี้ล็อกอยู่ข้างบน เออ มันก็จะ เห็นไหม มันสนิทกว่ากันอยู่ แต่มันเป็นกระบอกน้ำนะ มันเป็นกระบอกน้ำพี่น้อง แล้วอย่างนี้อ่ะบรรยากาศมันหนาว ก็จักกะจัก อืม เดี๋ยวจะจัดซะหน่อยที่เป็นไม้แขวน เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองอัน เห็นของใช้ในครัวเรือนไม่ได้พี่น้อง ยายเป็นโรค <laughs> จิต ชอบซื้อหา โอ้ วันนี้ได้ได้หมอน หมอนปลาหมึกไปฝากหลานแล้ว โอ้โอ้ โอเค คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ